ลบลบลบ
ควายนักร้องนะครับตัวนี้
ก่อนสิว่าเอาจะก่อนก่อนเป็นหยังละล่ะ
อยากถามดังๆเจ้า เอาอีหยังน้อเฮ็ดหัวใจ แค่นี้
แมนมณีวันค่ะคนนี้ค่ะแมนมณีวันนักร้องชื่อดัง
ครับ ก็สวัสดีครับ กับเรียนท่านประธานนะครับ ท่านชยาบุญมารัฐมนตรี ช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์นะครับ พร้อมคณะ และก็สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวหนองบัวลำภูทุกท่านนะครับ แล้วก็ชาวควายทุกคนนะครับ ผมแมนมณีวันนะครับ วันนี้ผมนำเจ้าขุนไกรนะครับ ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ประจำหลักที่ฟาร์มกุ้งนางฟาร์มควายงามเมืองพญาแลนะครับขุนไกรนี่อายุสามปีสองเดือนนะครับ แล้วก็เป็นลูกของ เพชรเชียงคำ นะครับ แล้วก็พ่อวันชนะนะฮะ ก็เป็นพ่อพันธุ์ที่อยู่ประจำฟาร์มของเรา ตอนนี้ ถ้าใครอยากไปดูลูกขุนไกรไปดูที่กุ้งนางฟาร์มควายงามเมืองพญาแลได้เลย เพราะว่าเกือบ เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สิบกว่าตัวที่สิบตัวที่ที่คลอดออกมาเนี่ยคือตัวเมียนะครับ ตัวเมียเกือบทั้งหมดมีตัวผู้แค่ตัวเดียวนะครับ นี่คือจุดเด่นของเขานะครับ ตอนนี้ท้องกับทอแสงแล้วก็ปานวาดในคอกด้วย ก็ถือว่ารอลุ้นว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ เก้าสิบห้า ถึงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่เป็น ให้ลูกเป็นตัวเมียนะครับ ก็ฝากให้ติดตามด้วยสำหรับขุนไกรนี่เป็นแชมป์ล่าสุดที่เป็นแกรนด์แชมป์นะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้ก็มาร่วมก็ถือว่าจะเป็นพ่อพันธุ์ที่จะพัฒนาควายไทย เป็นพ่อพันธุ์หลักอีกตัวหนึ่งที่จะพัฒนาควายไทยต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ บ่เอาอีกจะก่อนบ่น้อง
อ่ะเชิญครับ